หมอถามเอื่อยหมออีกได้เออบอกแม่มึงเอื่อยว่ะ
มันมันมันว่าใดๆก็
มันว่าได้ได้ก็ร้อย
<laughs> สลัด <laughs> กระป๋อนใส่หัว สวัสดีพี่น้องหลังจากขึ้นมาแต่สอนพี่น้อง กำลังเลือก อืม
หากิน
แกเนาะ
ฟรีน้องแพงเนาะ
เอามาสึงมือและมือปัดปะจี
อะไร ปลาซิวปลาซิว
อี
เด้
หากิน
บอกมาเลย
ไพ่น่ะบอกเลยว่าอีตวนมา
บ่ มือ
หากินกลางคืน
สบายดีพี่น้องมือปัดปฏิกล้องต้นน้ำปฏิจระเนจระเน
โอ้ยกูก็จะถืบเทียงฮักแล้วกูก็ได้
เอาแล้ว
นี่ฮะว่าตารถอีตรวจไปไซนี่คือสิแม่น
อืม ตาย
เงินเขาปี
เออ เจตวนกันโทรให้มาน้ำลังเพิ่นเมื่ออาบน้ำ
เมื่ออำนาจบ่นั่นน่ะ
เพราะว่าตารถไปแถวเอิญบ่ใส่ใส่มาหลังจาก
อืม ทางเบิ้งเมียมือเสียประกันภัยค่ะมันสิมามันว่า
กันไพ่ไพ่น่ะ
ผู้ตายแล้วค่ะบ่เสีย
บ้านใด
กับผู้ตายบางใดเด้
สายไม้
ของมาถือเอาโคม
เออได้ที่ประกอบน่ะ ป้า
มันล้นแม่บักได้ว่ามาก่อโกกนั่นน่ะเฮ้ย
อืมๆดดด
โอ้ยมัน
มะกอก
ตอนนี้
ต้นใหญ่เขียวพี่น้อง
ต้องไปแต่เช้า
หวยงัวใช้ไปเขาได้อยู่ช่วยมันใหญ่เขียวผู้
เอา
พอกระท่องงุมมืดไปเก็บ
บ่ถือโคมไป
ไปฝากเขาสิว่าลัก
มะกอกต้นใหญ่เขียวขายอยู่พอมึง
โอ้ย
มันลากไม่ได้หน้ามันใหญ่เขี้ยวเนาะ
ขายอยู่
เขาสิว่า
อืมพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสอนน้องไอ้ไข่ก็ยังห้องคอ
เอามาให้เรื่อง
สิเบิ่ง
มันประเทศไปขึ้นมาบ่
บ่
ห้ามมันกินลูกศิษ
โอ้บ่มา เฮ้ยเป็นมาไปเบิ่งปิ้ง
ปลาสดๆพี่น้องจากต้น
มันอยากเหี่ยวเนาะเนี่ยนี่มืออื่นไปเก็บเอาเด้อสาย
บักกอก อ้ำ มันหล่น
เนี่ย
เหี่ยวเหี่ยวแล้วมัน
เซฟได้มา
อืมมะกอก
บ่เห็น
ก่อนนะ
น้อยแซ่บเด้อ
บ่บาท
มันบ่เห็นมันเนาะ
เอามาปลูกไว้บัด
เขาขายนะหาหน่วยสิบพันอยู่ตลาดสวรรค์ไซมื้อน่ะ
เอ้ยกูจะไปเก็บมาขายให้มึงก่อน แม่น้องดำเอ้ยเก็บมาก่อโกกนะมาขายให้เจ๊ทรายหน่อยเด้อ
<laughs> กูบ่ซื้อกูไปเก็บเองก็ได้
มึงก็ มึงก็ขายหกสิบหน่วยสิบพัน
สายมืออื่นมันก็ไปเก็บ
ไปเก็บเองก็ได้กูบ่ซื้อแม่บักดำ
กกนะเฮือนมันก็มีนะมันบ่หล่นหล่นมาเดียวนั่น
อืมในเฮือนลุงป้านะมันบ่
ดกดกอยู่
เอ้า
หล่น
อืม
ดกอยู่ได้
รอแซ่บนะกันพี่น้อง
บักดกดกหนึ่ง
ปิ้งปลาสี่โตแล้วก็ได้กบสองโตเนาะพี่น้อง
อ้าว
เตรียมกินแซ่บๆอาหารแลงน้ำกัน
อีแม่นะเอากุ้งลงไปใส่ปลาหยะอยู่
อืม อืมร้อยร้อยห้าสิบเจ็ดขันย่ามไหมลูก แอบเอื่อยอยู่โอ้ยอืม อืมจับใจจับจับจับใจอยู่ อืม ก้อยกุ้งก้อยซิว
งูใจ งูใจ
นั่นแหละ
<coughs> ก้อยกุ้งก้อยซิวอันนี้ก้อยแล้วแล้ว นี่ ปุ้ยจะมาเป็นตาแสบแท้สู
อย่าเฮ็ด
จะคุยบักคักๆเลยเนาะ
งูใจ งูใจ
โอ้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  เผ็ดมาก
อืม มาเด้อเจตวน
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
มาเด้อมาเด้อ มันอยากละมาเด้อเจตวน
อย่าชกเอื้อยอย่าชกเอื้อย
<coughs> ป้าลมพี่น้องเบิ่งแหน่ ลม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 
นี่ซบอันนี้
อุ้ย อุ้ยอุ้ย หนาว
แพ้พันมันสิไป
ได้แหละเจเจดำเลยอาบน้ำแล้วนะเฮาพัฒนาอาบเลยพี่น้องเอ้ย
ว่าบ่อาบเฮากินข้าวแล้วเฮาหนาว
หนาวก็ไม่ได้อาบแล้วนอนบ่หลับแท้ๆ
ขัวมาไว้จังหัน
อืม
มันแนวจัง
จางหันพรุ่งนี้ไม่ได้มีเด้อ บ่ต้องไปเอาเด้อของกูบ่มีเนี่ยกิน
บ่บ่ต้องขัวเป็นอะไร
หี
มันกับบ่สด
มันบ่โสด
มันบ่แม่นมื้ออื่นเนาะ
จองจองแบ่งเอาสองอย่างเด้อเอาอันนี้กับอันนี้ ตัวก้อยกุ้งกับก้อยซิว
บ่มื้ออื่น มื้ออื่นจะลงไปสวนเอาเป็นอะไร
อัง
โอ้ยได้ลูกไปสอนน้ำไผได้เด้อนาวก็นาว
เฮ้ยจะกระบอกเนี่ยพอสอนกินเอง <laughs> มื้ออื่นบ่ได้จังหันพี่น้องบ่มีแนว <coughs> ผู้ใดผู้ใดมาเฮ็ดหยังเกาะบ้านเออเช้านี่นะ
เอาไว้ลูกเอาไว้
เจ้ายังพอพาวนะ
บ่ได้เฮ็ดมันก็
ลืมเห็นผัก
เทียงป้าต่างนาวเลย
อ้าวกันยังมันล่มโต่งบ่โลทางเฮาบ่ได้มีอันนั้นได้ทางเฮานะ
เขาในเฮือนไปแห้งกระติกเฮือนนั่น
ฮ้อนบ่ได้ยามหนาวๆเข้าในเฮือนเฮานะ
ไม่ต้องกินได้นะ
อืมอันนี้คือขัวพี่น้องตัวนี้
แต่นั่งเลย
ขัว
กินชาแล้วก็สากินได้เนี่ย
เอาออกแล้วแล้วก่อนจ้ะ
ขอนางไหม
มันคือบ่ตุ่มมันเบิดดำ
บ่ มันฮ้อน
อีแม่เราหอ
เปิดแอร์นำ
มันฮ้อน
มีเฮ็ดได้
เธอยังจงได้พี่น้องได้ทางนี้
กุ้งก้อยซี
เธออาขางได้ทางน่ะ
บ้านเรากลางหมกมันก็บ่ได้มี
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงนำกันนะ
ยึกยึกอยากอยากกิน
เฮากลางมุ้งมันบ่ได้เข้าใด
กิน
กิน
จับกล้องก็เลยบ่มีขา
เข้าติ๊บหนึ่งเลย
กูลืม <laughs> ปลาเบอร์ตัวหนึ่งกูลืมขามา
ขาจะมีก็มันหักจากมึงได้เบิ่งนะนั่นล่ะ
เอาคืนมันแน่นะมัน
อยากอยากยึกยึกอยากอยากกินก่อนโลด
ได้ทิปนั่นมาแล้ว
หนาวดิ อ้ายได้สวยขาวหายนี่อ้ายหนึ่งขาวหายมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเอ้า อืม มื้อนี้อ้ายหนึ่งขาวหาย
มึงดูของกูน่ะปลูกจนได้กินเลย
อืม
พยายามความพยายามนะ
โอ้ยคันบ่มีคันเบะขาวได้เบิ่งแน่อันนี้เบะขาวบ่ได้ซื่อๆฮึ
ได้นางมาบอก
อืมใส่นางซื่อๆมันสิยั่งบ่
อู้เตียงเราบ่อยากเลยข้าวตูน
จกแม่มันแหน่ใคร
จงมาจงมา
อ้ายอุ้ยเย็น ลมมาบ่ได้เลยอุ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้เราเก็บผักนะ
ง่าย
บ่มันแล้วเหนียวนะ
อีแม่นเราคันมีหัวแกบเราก็นั่งพัด มีข้าวกากเราก็นั่งเก็บห้าวหอย มามาจวักกับบ่นอนแล้วแหละมะเขือเก็บมาอยู่มะเขือนะสุ โอ้ <coughs>
จะน่านางตะกะเฮ้ยจะน่านางตะกะมา
อ้าคือลมแรงแท้นี่บ่โอ้ย
หมาห้าวแค้นนี่มันเลือกเอาอยู่
อืม หนาว
สองหมา
อยู่เรือนเราคือบ่ได้หนาวปานนี้
เฮ้ยอย่าว่าใช้หนังนะเฮือนโตกับนาวตายกันนั่นแหละ
สมพร ข่อยพันลำบักแทนสิบ่ได้มา
อืม พันว่าไปหับเอาละ
ลงไปหาไปแน่
ไปหับเอาเหลนแหละ
ขึ้นมา
<coughs>
น้องไว้มอกอ่ะบ่สบาย
อืม ย่าเว้านำก็กึมซึมอยู่เธอบ่สบายหน้าแดงปาบๆอยู่ เปลี่ยนอากาศ
ข้าวอยู่ทะเลเด้มันเหรอ
จนหนาวจนร้อน
เพราะ
<coughs>
แม่แจ้งว่าเขาสิมา
หน่อยหนาวหน่อยร้อนเปลี่ยนอากาศ
ถ้าไหลลงไหลมาเรื่อยคือมามันแหลนบอกว่ามันถูกมันแหลนบอกว่า
อยู่กรุงเทพมันผัดฮอดออกมาในผัดหนาว
อืม
เปลี่ยนบทอยู่เด้
เมื่อนี้มีแต่เป็น
เด้บ่อนบรรทมเจ๊ดำพี่น้อง
เอากลางมุ้งมันก็
บัดเย็นๆนะเฮ้ย มึงนอนผู้เดียวแฮ่งสิหนาวแล้วนะเฮ้ยบ่มีอายคิง
บ่ได้น่าจะติบ่
งานมันคือ
ผมบ่ได้อึด
ลมบ่ได้เข้ามุ้งได้
มันก่อนจะเบียดมันนี่แล้วนะจิกก่อน
ยังลบ
หืม
ยังเหรอ
แซ่บอยู่ก้อยกุ้งน่ะส้มอยู่
บ่ได้อยากเลย อยากเบิ่ง
บ่ส้มอยู่
เปิดปัดปัดไป
เขย่าออกอ่ะ
ให้มันส้มๆก้อยกุ้ง
อยากออกไประเบิดปัญญามาหาหมู่
<laughs>
พอดีมาช่วยๆนะ
จังใบมะกอก
อันนี้นะคิว
หนังเขาชื่อน่ะ
อืม ผักซีอิ๊วน่ะมันแซ่บเด้อผักซีน่ะ
อ้าว
โอ้
หัวแล้วคือบ่มากิน
สุกก็คือจุกท้องแท้บาดนี้
อยู่มอนี่ เดี๋ยวเมื่อจังหั่น
เอาวะ
อ๋อ
จะเอาวะหมากแรงนะ
จุกท้อง จุกท้องนั่นแหละคันอยากกินข้าวแห้งๆ จุกผัดจุกลอย
มาเด้อพี่น้อง แซ่บบ่ลอย
ๆ โอ้ย
บ่ได้รสชาติ ให้แต่รสชาติมักแตง กับคือ
<coughs> หำ
แบบโบ๊ะ
บ่กินข้าวบ่หำ มีซอยหม้ออยู่แท้
พักอีเลิศแล้วเออจะพักอีก็เมื่อคืนเห็นหรอวะ
ใบ
ผักนางเลิศนะ
ยังอัน
ใบอะไรยังก็
หน้านี่มาคือ
อีหยังสะปูจะ
ใบกะพู
เออ ใบสะพู
ไอ้แฟงนะมาคือ
แล้วคือ
เคยหล่าลงมา
เวลา
มะมะ
เพราะไผเลิศ
อืม
แบบจะพูดอะไรเงี้ยแบบจะพูดเลิศแล้วแต่เอาแล้วแหละ
อืม
อืม
ใบสะพู
ใบกะ
ใบสะพู
ต้องแบบกับพูกันวะ
ก็สิว่ามักถั่วพูซะแล้วเนาะ
อืมน้องกูเออ
อือ หือ
อืมอืม
อืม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 
เบิ่งรถลูกเบิ่งรถ
อ่ะโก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  อามาบาดาโลดพี่น้องเอ้ย น่ะแจ่วเอ้ย
เออ
น่ะโอเค
เจ้ตัวน่ะโทรไปพี่น้องค้านค้านข่าวบ่นอนยุกๆว่าซั่นผัวว่าดำค้านข่าวบ่นอนแล้วว่าซั่นเจ้ตัวน่ะหนาวบ่มาซ้ำกินข้าวกับสุเพชรบดนั่นล่ะเพิ่นห่อสุเพชรบดเมื่อ
เบิ้งเออเดี๋ยวไม่
<coughs> ไปไปกินก่อนพี่น้องเฮาก็ได้รอลายาห่างจะนอนก้อยกุ้งสิเย็น แป้นพี่น้องกระโตกผักกระจนเบิดบักหลายๆม่วนใส่ม่วนใส่
ถ้าบ่มีน้องเขานี่บ่ได้
อืม
คือสิแล้วเนาะแต่ละมื้อ
บ้าน้องเฮาได้บักหลายเด้อ
เออ น้องเฮาบ่นี่
โอ้ย
สอนบาทเดียวยังอ่ะ
อืมไปสอนน้องเขาบาทเดียวหนึ่งเด้ออืมต้นนี้เกี้ยงพี่น้องคายขาดอืมต้นนี้ผัดยัง
ตัวไหนยังล่ะกันยังแล้วแจ๋วไปไปกินเบิด
เด้ <laughs> มักแตงก็เกือบเบิดพี่น้องเอ้ยเต็มผ้าโตก
กั้นแหง
พริกเบิดสองหมาก
กั้นแหง
ผักก็จะหล่นผ้าโตกเบิด
กั้นแหงบ่จับได้มาขิก
เจ๊ดำไปแซะหัวปลาบัด
มันสิมีไผถามหาเจียว
เจ๊ดำบอกว่าคันได้มาเถอะนะอย่าอย่าเอามาปล่อยโลดว่าซั่น
ปล่อยกันมาปล่อยน้องๆเฮา
มันสอน
เฮ็ดแนวใหม่เนี่ยไปยังบัดนี้
ถึงอะไรไหม
อุ
แจ่วพริกดิบประจำโลดบ่ต้อง
จับ ว่า
บ่ต้องก้อยบ่ต้องหยัง
อ่าอีแม่ได้เนาะละหมักเนาะดำเนาะ
เฮาบ่กินดิบเฮา เฮาบ่กินดิบเฮากะ
กุ้งน่ะ
แม่
จำได้เลย
มันบ่มีแจว
แม่
จบโต
กินดิบได้จ้ะ
เขาอยากกินไก่อบฟาง
เอ้า
แม่
ไผบ่กินดิบก็ลวก
นวดแล้วจับ
มันมีแต่แจวกินห่าว
อืม
อืม
มันก็บ่แซ่บเลยเนาะไปลวกแล้วจับ
ก็ลวกบ่สุกคือซ้ำโตนก็ขึ้นโลดน่ะ
ไปหอบเมื่อ
บ่เอาบ่
หืมมันบ่กินดอกไปพี่น้อง
แม่บอกไก่นะเรื่องใช้เสือเขาจะออกเบิด
นี่เลย
เมื่อ
เบิ้ลน้ำเนียงมาลงอะไร
มืดแล้ว
เดี๋ยวเบิ้ลน้ำเนียงมาลงนะ
บ่แล้ว
ใช่
แก้ตรงให้เป็นเงี้ยวเขาอ่ะ
อิหยัง
แค่เงี้ยวเหรอ
บ่ไก่เหี่ยวอยู่ไส
คือเงี้ยนี่แหละ
มึงเหี่ยวหวดหวดเทิงติไก่
ว่าจะเพิ่นให้
ป้านี่น่ะสูเหี่ยวลงมาแต่เทิงผู้ๆ
แก้ตรงให้พอเงี้ยวเขาอ่ะ
อื
ถ้าย่าให้ลูกนะเด้อเด้อ
ม ไปเมื่อพี่น้องหนาวเลย
แม่จะเลี้ยงบอกไก่มันดึง
มาอาบน้ำ
ใจเสือเขา